วันนี้เบียร์กับพุยยังคงพาไปที่ พิพิธภัณฑ์ต่อนะครับ ซึ่งที่แรกที่จะไปก็คือพิพิธภัณฑ์ London Transport Museum ซึ่ง การเดินทางนะครับให้มาลงที่สถานี Covent Garden สาย Piccadilly Line นะครับ ถ้าอยู่สายอื่นก็ให้มาต่อ Piccadilly Line หรือจะลงสถานี Temple หรือ Embankment ของสาย District Line ก็ได้แต่จะเดินไกลกว่านะครับ สาย Piccadilly Line ลง Covent Garden เนี่ยเดินใกล้ที่สุด ลอนดอนจะเป็นเมืองที่ฝนตกได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น เวลามาลอนดอนอย่าลืมเตรียมร่มมาจากบ้านนะ ไม่งั้นต้องมาซื้อร่มที่นี่ราคาค่อนข้างสูงนะครับร่ม จากสถานีรถไฟนะครับ วิ่งไม่ใช่วิ่งสิเดินผ่านตลาดมานะครับ ขึ้นจากสถานีรถไฟ Covent Garden มาเลี้ยวขวาแล้วก็เดินผ่านตลาดมา แล้วก็พอผ่านตลาดมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับโผล่เข้ามา มันจะเจอลานตรงนี้นะ พอเจอลานตรงนี้ก็คือ นี่จะเห็น London Transport Museum นะครับพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ การเดินทางภายในลอนดอน มันก็จะมี อะไรอะรถไฟใต้ดินนะครับ Underground Overground รถเมล์นะครับ เกี่ยวกับการเดินทางในลอนดอนทั้งหมดที่เป็นประวัติศาสตร์ของเขาก็จะเก็บไว้อยู่ที่นี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน สำหรับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ London Transport Museum มีค่าเข้า 21 ปอนด์ต่อคน นะครับสำหรับ 1 ปีนะ <laughs> หมายถึงว่า ก็คือซื้อตั๋วครั้งเนี้ยก็คือเข้าได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งใน 1 ปี แต่ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะยังไงเราก็คงไม่ได้มาตลอดเนาะ มันก็มีแค่ตั๋ว 1 ปี ไม่มีตั๋วรายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นที่จะต้องซื้อตั๋วรายปีไป
พอเข้ามาด้านในแล้วเขาก็จะให้ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 2 เปิดลิฟต์มาก็จะเจอแรกเริ่มของการเดินทางในลอนดอน ก็คือจะเป็นเกี้ยวแบบนี้นะ ใช้ 2 คนยก ออมนิบัสที่เห็นคันนี้ก็คือรถเมล์ช่วงแรกๆของลอนดอนนะครับ เป็นรถม้าใช้ม้าลากนะ ตั้งแต่ปี 1829 เลย จะใช้ม้า 2 ตัวในการลากแล้วก็มีคนนั่งคุมม้าอยู่ ช่วงปี 1830 1840 ก็จะเริ่มมีการสร้างทางรถไฟเข้ามาในลอนดอน ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มีการสร้างเข้ามาถึงในตัวเมืองนะ ก็เลยให้สร้างรอบๆนอกของเมือง เพราะไม่อยากให้มีการทุบตึกทุบอะไร สมัยนั้นตัวเมืองก็คือแถวแถวเวสต์มินสเตอร์บริเวณพระราชวังอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สถานีที่สร้างขึ้นมาก็คือจะเป็นพวกลอนดอนยูสตัน ลอนดอนแพดดิงตัน ลอนดอนคิงครอส ลอนดอนเซนต์แพนครัส พวกนั้นก็คือสมัยนั้นยังอยู่นอกเมืองอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็คือกลายมาเป็นใจกลางเมืองแล้ว
ถ้าได้มาลอนดอนนะครับ หลายๆคนจะรู้ว่ารถไฟใต้ดินของลอนดอนนั้นเก่ามากนะครับ แล้วก็ดูไม่ค่อยน่านั่งเหมือนของกรุงเทพเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะว่ารถไฟใต้ดินของเขานั้นสร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ
ซึ่งรถไฟใต้ดินของอังกฤษเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยที่ยังใช้รถจักรไอน้ำอยู่เลย ก็คือคันที่เห็นอยู่คันข้างหน้านี้เลย คือหัวรถจักรที่ใช้สำหรับรถไฟใต้ดิน อย่างหัวรถจักรคันนี้ติดป้ายด้านหน้าว่าไปเบเกอร์สตรีท พอเห็นแบบนี้แล้วก็เข้าใจนะว่าทำไมรถไฟใต้ดินสายต่างๆในลอนดอนเนี่ยมันถึงดูเล็กคับแคบ สกปรกแล้วก็เก่ามากๆ ต่อมาเมื่อรถไฟมีการพัฒนามากขึ้นเป็นการใช้ไฟฟ้าแบบหัวรถจักรลากตู้เอา ยังไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้นะที่เป็นEMU ก็คือว่ามีมอเตอร์อยู่ในตู้โดยสารนะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็น หัวรถจักรไฟฟ้าลากตู้เอา มาดูตู้ของ London Underground สมัยก่อนนะครับ ก็คือเป็นหัวรถจักรลากแล้วก็มีตู้ ภายในตู้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตู้เนี่ยใช้ประตูเปิดปิดเป็นกลไกหรือเปล่า หรือว่าใช้คนเปิดปิดเอา ตู้เป็นตู้สั้นๆนะ มีประตู2ประตู นี่แล้วก็อันนี้พามาดูตู้ของ Underground ช่วงเริ่มแรก ตอนที่ยังใช้หัวรถจักรไอน้ำลากนะ จะเป็นประตูแบบเปิดเองนะ ห้องนั่งโดยสารก็คือจะเป็นแบบคอมพาร์ตเมนต์ก็คือจะเป็น1ห้องเนี่ย แล้วก็มีเก้าอี้หันหน้าชนกัน 1ห้องก็จะมีประตู1ประตู เวลาขึ้นลงก็ต้องเปิดประตูเปิดปิดเอาเอง
สิ่งที่ยังไม่มีในประเทศเราก็คือว่าด้วยความที่ลอนดอนสร้างทางรถไฟใต้ดินเนี่ยมานานแล้วนะครับ มันก็จะมีบางสายที่ปิดใช้บริการไปก็จะเป็นอุโมงค์ร้างนะครับ ซึ่งเขาก็จะปิดแล้วก็ทีนี้มันก็จะมีพวก อะไรอะค้างคาวเข้าไปอยู่อาศัยในอุโมงค์นั้นๆนะครับ เขาก็จะมีการเขียนป้ายเตือนเนี่ยอย่างเช่นมีค้างคาวอยู่อาศัยนะ แล้วก็การเข้าไปรบกวนค้างคาวในอุโมงค์เนี่ยผิดกฎหมายด้วยนะครับนี่ สิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้นในบ้านเราเพราะว่าบ้านเรายังเพิ่งสร้างทางรถไฟใต้ดินใหม่แล้วก็ทุกวันนี้รถไฟใต้ดินในประเทศไทยยังไม่มีสายไหนที่ปิดตัวนะครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของรถบัสแล้วนะครับ ซึ่งรถบัสของลอนดอนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นรถบัส 2 ชั้น สองคันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่วิ่งสมัยที่เบียร์ยังเด็กๆนะ เพราะว่าถ้าใครอายุประมาณ 30 ปลายๆนะก็จะเคยเห็นตามทีวีเนาะมาดูคันนี้กันบ้าง คันนี้ก็คือทูบเหมือนกันนะ รถไฟใต้ดินเป็นหัวรถจักรไฟฟ้า ตั้งแต่ปี 1890 เลยนะ จะเป็นหัวรถจักรขนาดเล็ก แล้วก็พ่วงด้วยตู้ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตู้กันจะเป็นภายในตู้ของทูบสมัยก่อนนะ ปี 1890 ก็นั่งหันหน้าชนกันแบบ BTS บ้านเรานะ กระจกหน้าต่างเล็กๆ แต่ไม่เห็นประตูขึ้นลงนะ ไม่รู้ว่าขึ้นลงยังไง ห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะตู้นี้ทำด้วยไม้นะ ก็คือมีโบกี้เป็นเหล็ก ส่วนตัวตู้รถก็คือเป็นไม้ ไม่เห็นประตูด้านข้างนะ น่าจะขึ้นลงทางหัวกับท้าย นี่เห็นแล้วทางเดินขึ้นลงอยู่ด้านท้ายนะครับ ระหว่างตู้ตรงขอพ่วงนะครับ มันจะมีทางเดินขึ้นลง อันนี้ก็จะโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยนะ ถ้าทุกคนมาที่อังกฤษนะ แล้วก็ขึ้นรถไฟสายพิคาดิลลี่แล้วก็อีกหลายๆสายที่เป็นสายเก่าแก่เนี่ย จะเป็นสายที่ตัวรถไฟเนี่ยมีขนาดเล็กแบบนี้เลย เนื่องจากอุโมงค์เนี่ยขุดไว้นานแล้วก็จะมีขนาดเล็กนะ มันจะไม่ได้แบบโมเดิร์นแบบประเทศไทยหรือที่ญี่ปุ่นที่รถไฟใต้ดินเนี่ยมีขนาดใหญ่นั่งขึ้นลงสะดวกสบายขนาดนั้นนะหลังคาตัวรถก็จะโค้งไปตามอุโมงค์ด้วยนะ ซึ่งตัวรถปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ประตูก็จะเป็นโค้งๆ หลังคาก็จะเป็นโค้งๆ ก็จะแคบๆ บางคนเดินขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องก้มหัว
วันนี้ที่เบียร์มาเป็นวันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากแล้วก็เด็กเยอะมากด้วย อาจจะ ดูเดินดูลำบากหน่อย เพราะว่าคนค่อนข้างแน่นนะครับ ถ้าเกิดมาวันธรรมดาน่าจะดีกว่านะ เด็กจะน้อยกว่านี้ ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์จะมีตลาดอยู่ แล้วก็จะมีร้านค้าขายของที่ระลึกมากมายเลย รวมถึงเครื่องประดับ แล้วก็รูปภาพ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เผื่อว่าใครมาพิพิธภัณฑ์แล้วจะมาเดินต่อที่ตลาด หรือว่าจะมาเดินที่ตลาดอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ก็จะมีพวกเครื่องประดับ ต่างๆนะครับ มีของที่ระลึก แล้วก็เป็นพวกรูปภาพนะ แต่เครื่องประดับเนี่ยจะเยอะหน่อยครับ แล้วก็จะมีรูปภาพ ขายนะครับ เป็นของคล้ายๆกับพวกของเป็นงานศิลปะ เป็น handmade นะครับ
จะมีรูปภาพสวยๆขาย 2 ชิ้น 15 ปอนด์ ชิ้นละ 9 ปอนด์
เป็นรูปวาดนะ 30 ปอนด์ 10 ปอนด์ รูปถ่ายก็มีนะครับ ก็มีเครื่องประดับ เครื่องประดับมีเยอะนะ มีหลายร้านเลย
ตอนนี้เบียร์กับฮุยนะครับ มาแวะเดินเล่นที่สวนสาธารณะ Hyde park ก่อน ลงสถานี Hyde Park Corner สายพิคาดิลลี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดู พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ที่สถานีเดิมก็คือ South Kensington สถานที่เดียวกันกับที่เดินทางไปเมื่อวาน แต่ว่า พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าฟรี แต่จะต้องจองก่อนนะครับ โดยจองผ่านทางเว็บไซต์ sciencemuseum.org.uk นะครับ เข้าฟรีได้เลย แต่ต้องจอง แล้วก็เบียร์จองไว้ตอนรอบบ่ายโมงนะครับ ทีนี้ ระหว่างที่รอก็เลยมาเดินเล่นที่นี่ก่อนนะครับ Hyde park ความเป็นอังกฤษมันก็จะชื้นแฉะแบบประมาณนี้นะ มันก็จะสลับกันไประหว่างฝนตกกับฝนหยุดนะครับ ช่วงที่แดดออกจะน้อยมาก สวนสาธารณะที่เนี่ยสวยนะ เขาแบบเขาจัดให้สวยอะ่ะ คือต้นไม้ก็สวย มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันแปลกตากว่าที่บ้านเราก็ได้นะ คือ เบียร์เองก็ไม่ค่อยได้ไปเดินสวนสาธารณะที่กรุงเทพเท่าไหร่ เพราะว่าที่กรุงเทพอ่ะมันร้อน พอมันร้อนแล้วเราไม่ค่อยอยากไปไหนนอกจากไปห้าง แต่ว่าพอมาเมืองนอกอ่ะ อากาศมันเย็นนะ มันเดินแล้วแบบ มันสบายเหงื่อมันไม่ออกอ่ะ เดินแล้วก็แบบไปได้เรื่อยๆ ไม่เหนื่อยนะครับ แล้วต้นไม้มันก็สวยนะ สังเกตดูคือต้นไม้มันอาจจะแบบไม่ชินตา มันต้นไม้มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ มันก็เลยดูสวยแปลกตาเราไป เราก็เลยชอบไปซะอย่างนั้นอ่ะ สิงสาราสัตว์นะครับ เต็มไปหมดเลย ทั้งนก ทั้งอันนี้ห่านใช่ไหม
ใช่
เป็ด <laughs> เต็มไปหมดเลย คือด้วยความที่ว่า คนที่นี่น่าจะเป็นมิตรกับสัตว์นะครับ สัตว์เลยไม่กลัวคน ก็อยู่รวมกัน เนี่ย นี่ถ้าเป็นเมืองไทยนะ เดินมาใกล้ๆนกพิราบขนาดนี้นะ มันตีปีกบินหนีแล้ว ปุ๊บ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 ไปละ แต่ว่าที่นี่ คือเราเดินกับสัตว์ได้เลย สัตว์มันก็คงแบบไว้ใจว่ามนุษย์ที่นี่ไม่ทำอะไรมันเนาะ นี่ดูนะ นางว่ายมาโชว์ตัว นางเก็บขาข้างนึงอ่ะ ใช้ขาข้างเดียวในการว่าย เขาห้ามให้อาหารสัตว์ปีกนะครับ บรรยากาศแบบว่าถ้าสมมติมานั่งเล่นทั้งวันก็นั่งได้นะ มันเย็นเย็น ต้นไม้ก็สวย ยิ่งถ้าแดดออกนะ ขอบอกมันจะยิ่งสวยกว่านี้อีก ถ่ายรูปแล้วแบบ โอ้ย แจ๋ว โอ้ อาหารของเขาคือใบไม้แห้งนี่เอง เก็บใบไม้แห้งกินนะ นี่นอนอยู่นะครับ นอน เอาหน้าซุกไปในปีกนอนหลับ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ อยู่ที่สถานี South Kensington จริงๆแล้วเนี่ยคือมันอยู่ใกล้ๆกันกับพิพิธภัณฑ์Victoria and Albert แล้วก็ Natural History Museum เมื่อวานนี้นะ แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก็คือมาดูตั้งใจมาดูแค่ 2 ที่ แล้วก็วันนี้พอไปดูLondon Transport Museum แล้วเนี่ยก็หาดูว่าจะมีพิพิธภัณฑ์อะไรอีกก็ปรากฏว่าเห็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ เราก็เลยกลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นสถานี South Kensington สาย Piccadilly Line นะครับ แล้วก็เดินลอดอุโมงค์ยาวไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะ เข้ามาถึงจุดแรกเลยเราก็จะพบกับเครื่องจักรไอน้ำขนาดใหญ่นะ ซึ่งคิดว่าการที่เขาเอาเครื่องจักรไอน้ำมาตั้งเนี่ย เพราะว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็คือเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เข้ามาช่วยในการผลิต ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยก็จะหมุนสายพานไปทั่วๆโรงงานเลยนะ ก็คือตัวเดียวนี่แหละ แล้วก็หมุน จะโยงสายพานไปทั่วโรงงานเลย ไปตามเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการผลิต รวมไปถึงการเดินเรือนะ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูไททานิกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องจักรไอน้ำลักษณะเนี้ยให้เห็นอยู่ตอนที่เป็นฉากในห้องเครื่องนะครับ ซึ่งขนาดเครื่องจักรไอน้ำที่เห็นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นขนาดใหญ่มากขนาดนี้นะ แต่ก็ยังเทียบกำลังไม่ได้กับเครื่องยนต์เครื่องเล็กๆสมัยนี้เลยนะ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมีกำลังมากกว่ามากเลย แล้วก็เวลาที่จะเริ่มใช้งานเนี่ยจะต้องเริ่มจากการที่ปั่นตัวเครื่องเล็กๆเนี่ยก่อน ให้วงล้อวงใหญ่เนี่ยหมุนเสร็จแล้วกว่าที่จะติดเครื่องได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะ แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มาถึงปัจจุบันนี้ได้นะ ส่วนการจัดแสดงต่อมาเป็นส่วนของอวกาศ การสำรวจอวกาศ มีการจัดแสดงในส่วนของเครื่องยนต์ของจรวด อย่างที่เคยเห็นของที่ญี่ปุ่นตอนที่เบียร์พาไปดูที่มิไรคัง ของที่นี่ก็มีนะ ที่อยู่ตรงฐานปล่อยจรวดด้านล่างสุด เป็นเครื่องยนต์ไอพ่นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนจรวดเนี่ยให้ขึ้นไปนอกบรรยากาศได้ ต่อมาอันนี้เป็นกระสวยอวกาศโซยูสของจริงตัวจริงที่เอามาตั้งไว้อยู่ที่นี่เลย ด้านบนนั้นก็คือร่มที่ใช้เวลาที่กระสวยอวกาศเนี่ยตกมาลงมาในชั้นบรรยากาศโลก แล้วก็ก่อนที่จะกระแทกพื้นเนี่ยก็จะเปิดกางร่มอันนี้มาเพื่อให้ กระแทกพื้นเนี่ยเบาลง ข้างในก็คือนั่งประมาณนี้นะ นั่งงองอขาเหมือนเป็นท่ากึ่งนอนน่ะ เรียกว่านอนละกันนอนชันขาเนาะ ตรงนี้จะเป็นยานอวกาศที่ใช้ไปยังดวงจันทร์นะครับ น่าจะเป็นส่วนที่จำลองขึ้นมาไม่ใช่ของจริงนะ คันนี้ก็คือหัวรถจักร Puffing Billy หัวรถจักรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี้ที่ยังคงอยู่นะ สร้างตั้งแต่ปี 1813 1814 แล้วก็คันนี้หัวรถจักรโคลัมไบ ปี 1845 นะ เกือบจะ 200 ปีแล้วนะ คิดดูสิ อันนี้คือโมเดลสะพานรถไฟฟอร์ดบริดจ์สะพานที่ข้ามทะเลขนาดใหญ่นะ อยู่ที่สกอตแลนด์ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูแยกอีกด้วย นี่ดูสิเกมบอยนะ เกมตลับ แล้วก็เครื่องพิมพ์ดีด คอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะ อยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วแสดงว่าเราเนี่ยอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ เพราะเกมบอยกับเกมตลับเนี่ยเป็นเกมที่สมัยเด็กๆเราเล่นกันน่ะ เครื่องพิมพ์ดีดนี่ก็เคยใช้ทำรายงานนะ สมัยประถมกับมัธยมต้น แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะ ซึ่งอันนี้คือถือว่าเป็นยุคโมเดิร์นแล้วนะ แต่ว่าปัจจุบันมันก็คือเก่าแล้วล่ะ และนี่ก็คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปให้ก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็คือเครื่องพิมพ์นั่นเอง สมัยก่อนที่จะมีเครื่องพิมพ์เนี่ย การที่จะมีหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยจะต้องใช้วิธีการเขียนนะ ซึ่งการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานมากกว่าจะได้ก๊อปปี้หนึ่ง แต่พอมีเครื่องพิมพ์เนี่ย การทำซ้ำหนังสือก็สามารถทำได้ง่ายขึ้น สร้างก๊อปปี้ออกมาได้เยอะแยะมากมายนะ แล้วในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีความรู้ใช่ไหม ส่งไปให้คนได้เรียนหนังสือ มีการถ่ายทอดวิทยาการต่างๆเนี่ยจากหนึ่งคนสู่หลายๆคน มันก็ทำให้โลกของเราเนี่ยพัฒนาได้ไวขึ้น
นี่เป็นการจำลองโรงงานในยุคก่อนนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องจักรหลักที่เป็นเครื่องจักรแรงไอน้ำนะ เสร็จแล้วก็จะปั่นสายพาน เข้าไปทั่วทั้งโรงงานนะครับ แล้วก็สายพานเนี่ยก็จะเป็นกำลังลงมายังเครื่องจักรเล็กๆพวกนี้ นี่ ก็คือ ก็จะต้องมีคนทำงานด้วยนะ จะไม่ใช่เป็นเครื่องแบบอัตโนมัติเหมือนสมัยปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย
กระสวยอวกาศอพอลโล 10 นะครับ นี่คือทันสมัยของเขาแล้วนะ cockpit แบบทันสมัยแล้วนะ ปัจจุบันดูโบราณมาก เทคโนโลยีตั้งแต่ปี 1966 นะ ก็เกือบจะ 60 ปีแล้ว เกือบ 60 ปีแล้วนะ ที่กระสวยอวกาศนี้ไปดวงจันทร์มาก็น่าเหลือเชื่อนะ ที่มนุษย์เรากล้าที่จะออกไปดวงจันทร์ด้วยเทคโนโลยีในระดับขนาดนั้นน่ะ ซึ่งเทคโนโลยีสมัยนั้นมันไม่ได้ล้ำสักเท่าไหร่เลย มีการจำลองร้านยาสมัยก่อนนะ Chemist Gibbon and Son Opticians ร้านยาสมัยก่อนดูน่ากลัวชิบหายเลย ไม่รู้กล้าเข้ากันได้ไงนะ ดูเหมือนเขาจะรวมยากับแว่นตาเอาไว้ด้วยกันนะ ขยับขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งนะครับ จะเกี่ยวกับการแพทย์ การรักษา การสาธารณสุข ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ
เครื่องมือผ่าตัดประมาณยุค 1900 ต้นๆนะครับ เครื่องมือผ่าตัดยุคสงครามโลก เข็มเทียม หัวใจเทียมและปอดเทียมสำหรับช่วยพยุงชีพช่วงที่ผ่าตัดนะครับ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือปี 1950 เครื่องออโตเคลฟนะครับ ปี 1900 ถึงปี 1930 นะ ใครเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องเคยได้ใช้นะ ออโตเคลฟใช้ในการฆ่าเชื้อ เครื่องมือต่างๆนะครับ
เครื่องนี้ก็คือเครื่องที่ช่วยสำหรับการหายใจสำหรับคนที่ติดโปลิโอนะครับ ในช่วงปี 1953 หลักการก็คือคนที่เป็นโปลิโอเนี่ยเขาไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ ก็คือจะต้องเข้าไปอยู่ในเครื่องนี้นะ แล้วก็หัวจะโผล่ออกมาทางด้านนี้ ตัวภายในตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นสุญญากาศนะ ก็จะมีการที่สูบลมเข้าไป ปั๊มลมออก ช่วงที่ดูดลมออกเนี่ยเราก็จะดึงให้ปอดเนี่ยสูบอากาศเข้าไปได้ แล้วก็ตอนที่ปั๊มลมเข้าไปเนี่ยก็จะไล่อากาศในปอดเนี่ยออกมา เพื่อให้ผู้ป่วยที่เป็นโปลิโอเนี่ยจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่ต้องอยู่ในตัวเครื่องนี้นะ คือคนที่เป็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ก็ต้องอยู่ในเครื่องนี้ตลอดไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการหยอดวัคซีนโปลิโอตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ มันก็จะไม่มีโรคนี้อีกแล้วนะ ซึ่งเราทุกคนก็จะเคยโดนหยอดนะไอ้วัคซีนเนี้ย ต่อไปอันนี้ก็คือเครื่องทดสอบเลือดกับยูรีนนะครับ เป็นเครื่องตั้งแต่สมัยปี 1966 ก็สมัยนี้คงไม่มีใช้แล้วล่ะ ชั้น 3 จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินแล้วก็การบินทั้งหมดเลย จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเครื่องบินตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลย คือพิพิธภัณฑ์นี้น่ะใหญ่โคตรๆเลยนะ เดินแบบเมื่อยเมื่อยเลยล่ะ ถ้าจะมาเดินดูให้ครบ แล้วก็เดินดูแบบละเอียดละเอียดด้วยนะ เจาะลึกในแต่ละนิทรรศการเนี่ยก็คือจะต้องใช้เวลาเป็นวันนะ แต่ถ้ามาเดินดูแบบผ่านๆมั่งอะไรมั่งครึ่งวันก็พอ มีการจัดแสดงเครื่องยนต์ของเครื่องบินสมัยก่อนนะครับ ซึ่งมีอยู่เยอะมากเลย นี่เครื่องยนต์ไมบัคเครื่องยนต์เครื่องบินปี 1908 นะครับ ปกติสมัยปัจจุบันนี้เราได้ยินไมบัคก็คือจะนึกถึงรถเบนซ์ตัวหรูหรานะ เครื่องยนต์ไมบัคตัวนี้ 180 แรงม้าเท่านั้นเองนะ แรงม้ายังน้อยกว่าเครื่องยนต์รถยนต์ปัจจุบันหลายๆเครื่องเลยนะ คิดดู เจอ Havilland Gypsy 12 ปี 1937 525 แรงม้า Bristol Centaurus ปี 1947 2,550 แรงม้า โอ้ แรงแรง แล้วก็มาถึงเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นแรกๆนะครับ ด้านล่างนี้เป็นยุงเกอร์ปี 1944 แล้วก็นี่ BMW 003 ปี 1943 แล้วก็มาถึงยุคของเครื่องยนต์โทโบแฟนนะครับ Rolls-Royce RB 211-22B 1970 เครื่องยนต์สำหรับ Lockheed TriStar 1011 จริงๆรุ่นนี้เราก็ยังทันอยู่นะ ทันตอนเด็กๆแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ขึ้นเท่านั้นเอง ตอนเด็กๆยังไม่มีปัญญาได้ขึ้นเครื่องบินนะ อันนี้คือเก่าแล้วนะครับ ปัจจุบันน่าจะทันสมัยกว่านี้มาก นี่คือเครื่องคิดเลขนะครับ Charles Babbage Difference Engine Number 2 ซึ่งเป็นผลงานประดิษฐ์ของนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ Charles Babbage คิดค้นเครื่องจักรที่ชื่อว่า Difference Engine เนี่ยเพื่อใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างเช่นลอการิทึมและก็ตรีโกณมิตินะเป็นครั้งแรกแถมยังมีระบบพิมพ์ตัวเลขผลการคำนวณออกมาลงในกระดาษอีกด้วยโดยใช้เพียงแค่กลไกจากฟันเฟืองเหล็กและไขลานเท่านั้นนะไม่มีไฟฟ้านะ เหลือเชื่อไปเลย มีโซนของนาฬิกาแยกโดยเฉพาะด้วยนะจะเกี่ยวข้องกับนาฬิกาทั้งหมดเลย
อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เบียร์กับคุย จะนำมาลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยวชอบคลิปรถไฟกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ